เมื่อลิลลี่ลืมสมุดไว้ที่โรงเรียน ไปรับชมกันเลย สวัสดี ฉันชื่อ วอนชัย เป็นคุณครูสอนประถมศึกษาปีที่ 5 ฉันกำลังเดินทางไปโรงเรียน6 โมงตรง ฉันเป็นครูที่โหดที่สุดในโรงเรียนแล้ว <laughs> วันนี้สั่งการบ้านดีกว่า ถึงลงซอยโรงเรียนละ โอ้ ไปคือโอ้ย ไอ้ลัวบ้า เจ็บเหลือเกินเฮ้ย เฮ้ย ยามไปพักเวรอีก ยามไม่มามั้ง อ๋อ นี่จอดเด็กอนุบาลอีก ฉันจอดได้ตรงไหนบ้างเนี่ย ฉันหาที่จอดแป๊บหนึ่ง จอดตรงนี้คงไม่ได้ จอดตรงนี้ เออ นี่แหละป่ะ โห ต้องขึ้นเนินอีก ถึงเรียนละ ฉันว่าฉันยังไม่เชื่อนะว่าเด็กมากันครบหรือยัง ข้ามต้นไม้ไปเลย อ้าวหวัดดี ลิลลี่ เข้าห้องแป๊บหนึ่ง ทำไมมากันเร็วจังเลยเนี่ย โว้ย นั่งที่เก้าอี้ก็เล็กเล็กด้วย เล็กมาก เฮ้ย ครูวอนชัยมาแล้ว สวัสดีค่ะ ไปนั่ง ไม่อยากนั่ง อยากนั่งใกล้ๆหาที่นั่ง ไม่นั่งริมๆ เดี๋ยวมองไม่เห็นกระดาน ไม่นั่งข้างหลัง นั่งนี่ก็ได้ โอเค สวัสดีนักเรียนที่เคารพรักกันทุกคนนะ วันนี้คุณครูวอนชัยมาสอนวิทยาศาสตร์เรื่องเดิม ตามคุณครูเลยนะ ลองคำนวณดู เดี๋ยวครูหาปากกาสีอะไรดีนะ ปากกาที่ควรทำกับปากกาดำโอเค เจอละ ปะ นี่นะ มาดู ดูเดี๋ยวครูเขียนกระดานแป๊บนึง โปรตีน คืออะไร ใครสามารถมาตอบคำถามนี้ได้ บ้างจ๊ะ มาเดี๋ยวครูลบแป๊บหนึ่ง ใครสามารถตอบได้บ้าง ไม่มีใครตอบได้เลยเหรอ สักคนหนึ่งไม่มีเหรอคะต้นกล้า เบเดอร์ หลบสายตาครูกันจัง อย่านะเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีใครตอบใช่ไหม เดี๋ยวครูตอบให้มา โปรตีน โอ้ครูเขียนก็ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ คือ เนื้อสัตว์ไก่ เนื้ออะไม่มีที่ว่างจะเขียนแล้วเอา <laughs> ไป เครู้กันหรือยัง เขียนไป เขียน ที่เหลือก็ทำเองคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินซี เกลือแร่เขียนไป และพรุ่งนี้มาส่ง8 โมงตรง หรือ ห้ามเกิน8 โมงคุณครูไม่รับส่งแล้วจ้ะ วางไว้บนโต๊ะนี้ นะจ๊ะ โอเค หมดเวลาละ คราวนี้หมดกี่โมงวะ โอเคหมดเวลาละ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู โอเค แล้วเดี๋ยว เอ้ยครูฝ้าย หมดเวลาแล้วเดี๋ยวให้ ต่อไปเด็กมาอยู่กับฉันแล้ว ครูใช่ผมไม่ชอบ เฮ้ยกว่าจะหมดคาบแรก ฉันว่าฉันเสร็จนะ ฉันมั่นใจอยู่แล้วว่าฉันเสร็จอ่ะ ฉันทำอะไรดีกว่า เก็บดีกว่าไปทำที่บ้านดีกว่าไปหาอะไรกินดีกว่าหิว ไป ใครก็ได้ไปกับฉันหน่อย เชอรินไปกับฉันได้ไหม เดี๋ยวฉันจะทำการบ้าน อ๋อ เค ไปคนเดียวก็ได้ เพื่อนทำการบ้านแอบแรงนั้นเนี่ย ฉันอยากเขียนผนังโรงเรียนชะมัดเลย เป็นสีขาวซะด้วยอยากเขียน ภาพในหัวคืออยากให้เขียนน่ะ นี่ถังขยะแยกสี โห ร้านนี้ก็ควันเยอะเยอะ กินร้านบาโกดีไหม อ่านผิดขออภัยค่ะ เพราะมันคือภาษาอินโดนีเซีย โอเค ร้านนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวดูก่อน มีแอปเปิ้ล มีแตงโม มีส้ม แล้วก็มีขนมต่างๆ โอเค ฉันซื้อขนมละ <sighs> ป้าคะ โทรหาป้าดีกว่า อิ่มละ ไปเล่นสนามเด็กเล่นดีกว่า หลบลูกบอลนี้ให้ได้ ไม่งั้นจะกระเด็น ไม่เจ็บนะทุกคน นี่ ไม่เดินซะด้วย โอ้ อันนี้ต้องเล่นกับเพื่อนนะเนี่ย คงสนุก นี่ อ้า หนุกอะหนุก อ้า โห สนุก สนุก สนุกจริงๆ เกือบโดนหัวไปแล้ว ทราย ที่เล่นทราย อันนี้จะเล่นให้ดูนะ ปึ๊บ ปึ๊บ <laughs> สนุกจัง ฉันคงไม่แบบทำการบ้านเสร็จภายในวันเนี้ย ส่งตี 5 เลยก็ได้นะ <laughs> เสร็จแล้ว สนุกสมาเลย เข้าห้องดีกว่า เล่นมาประมาณหลายชั่วโมงละ จนการแจ้งเตือนซูชิเปิดแล้วเนี่ย อยากกินซูชิจังเลย ซูชิหรือซูชิ ซูชิ โอ้ย ฉันอะไรกันเนี่ย ชูซิตั้งค่ะ เอ้ย ซูซิอะไร ซูชิ เออ อย่างนั้นแหละ ฉันมาแล้ว มาเวลากลับบ้าน ถึงเวลากลับสักที ใครจะกลับกับฉันบ้าง บ้านไม่ได้อยู่แถวเดียวกันนะ ฉันกลับก่อนละกันนะ <laughs> อยากเล่นฉันกลับรถตู้จ้ะ นี่ไง รถตู้ฉันมาแล้ว เบอร์นี้เลย ไปกันเถอะ รอสักครู่นะครับ บ้านนี้ครับ โอเค เหลือ 9 คน ไปต่อ โอ้ยผิดทางอีก ฉันต้องไปทางนี้ ดูแผนที่ฉันจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ โอเคทางนี้แหละ สะพานนี้ไป ก็ลงสะพาน เหมือนรถตุ๊กๆเลยว่าไหม <laughs> โอ้ยโมเดล มายังไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งเลยหลับแล้ว เอา โมเดลชื่อเด็กเก่านี่นา ลิลลี่ต่างหากหน้าคล้ายกันเลยเป็นแฝดกันมันเนี่ย มาทางเดิมละ โอเค ทางนี้ อยากได้รถเหมือนเขาบ้าง โอเค เข้ามาแล้ว บ้านนี้ ใครครับลงแต่7 คน บ้านอยู่ติดกันเลยเนาะ บ้านนี้ เหลือ6 คน3 คนนี้ลงไป แล้ว3 คนแล้ว โอเค อีก3 คนนะ อยู่บ้าน คิดต่อไป ลิลลี่ละถึงตาลิลลี่ ลิลลี่มาทางนี้ บ้านนี้เลยรถชมพู ลุงจำได้ ไปลง ไปก่อนนะคะบรุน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  บายค่ะ ไปนู่นแล้วไม่เห็นแล้ว กลับถึงบ้านสักที สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีจ้า มีการบ้านไหมจ๊ะ มีค่ะ อยู่ในกระเป๋า ฮะ เดี๋ยว กล่องดินสอหนึ่ง สมุดภาษาไทยอีกหนึ่ง หนังสือคณิตอีกหนึ่ง กล่องสีอีกหนึ่ง เดี๋ยวนะ และสมุดวิทย์ล่ะ อังกฤษไม่มี อะไรกันเนี่ย อุ๊ยสวยแล้ว พรุ่งนี้ฉันจะมีงานส่งคุณครูไหมเนี่ย โห ไม่มีส่งแน่ๆอ่ะ เฮ้ยจะบอกแม่แม่ก็น่าจะด่าเราอ่ะ ทำไงดีอ่ะ คิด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  อ๋อ คิดออกละ เอาหนังสือ ที่ซื้อมาใหม่ แล้วก็ไปเขียนดีไหมอ่ะ ไม่เอาอ่ะไม่ดี เปลืองเงินเปล่าๆโอ้ย2 ทุ่มละ กลับหอดีกว่า ตึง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  อะไรอีกเนี่ยใครโทรมา ฮัลโหลว่าไงโมเดล พี่ เดอเด้เอ้ยดาเดอ พี่หนูลืม การบ้าน ไว้ที่โรงเรียนอะวิชาอะไรวิทย์อะเอา ทำไงอะ ไปเอาได้ไหมไปเป็นเพื่อนหน่อยใช้อะไรไป พี่ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นไหม ไม่ ขับรถไปไง ยังไง ไม่รู้ลอง แล้วพ่อแม่เธอไม่รู้หรอแม่ฉันหลับแล้ว ได้ เคแค่นี้เดี๋ยวฉันไปแต่งตัวก่อนฉันเพิ่งอาบน้ำมาเสร็จเลย โอ้ยให้ไปแต่งตัวอีกละ ขี้เกียจเปลี่ยนแล้วเนี่ยใส่ชุดนอนไปเลยดีกว่า มืดมากเลยอะ โห แอบไปดูก่อนว่าแม่หลับยัง โอเคแม่หลับแล้ว นั่นไงดาเดอร์อยู่ตรงนั้น ฉันมาแล้วเธอมาเร็วมาเร็ว โอเคโอเค ก็คือ มีรถกับมอไซค์แบบเท่อะฉันขับไม่ค่อยเป็นแต่อยากลองอยู่นะ เอาเธอจะมานั่งในนี้ทำไม นี่ลองขับอันนี้จะดีกว่า ไปฉันพอขับได้ โห มืดจริง พี่มันมืดมาก ก็ใช่นะสิ เธอจะชวนฉันมาทำไมเรา เธอก็รู้ว่ามันมืด อุ้ยเดี๋ยวมีรถอยู่ ยังดียังดี พี่มัน3 ทุ่มแล้ว ก็ใช่ไง พี่ง่วงแล้วเนี่ย ถึงโรงเรียนแล้ว ยามเขาปิดรั้วแล้วเนี่ย จอดก่อน สมุดอยู่ไหน อยู่ใต้โต๊ะ ไปไป เดี๋ยวเดินทางนี้ก็ได้ เออ ยังไม่ล็อก ยังไม่ล็อก แต่เขาไปแล้ว ไม่มีใครอยู่แล้ว วุก วุก วูโอ้ย เสียง ไหนโต๊ะไหนเธอฉัน อันนี้ นี่ปะ ใช่ใช่ เออ เอาไป เอาไป รีบกลับพี่กู รีบกลับเร็วพี่กลัว ขอบคุณมากนะพี่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปไปไปรีบกลับบ้าน พ่อโทรตามแล้วเนี่ย ป่านเนี้ย พ่อถึงบ้านแล้วมั้งเนี่ย ไปเร็วๆ รีบขับแล้วเนี่ย พี่อย่ารีบขับ หนูกลัวอยู่ ไหนเธอบอกกลัวอะไรกันแน่เนี่ย ก็กลัวทั้งสองอย่างไง กลัวผีและกลัวพี่ขับเร็วอ่ะ ไม่เป็นไรมาถึงแล้ว ส่ง ส่ง โอเค ขอบใจมากนะพี่ ไม่เป็นไร โห เกือบไปแล้วล่ะ แต่ฉันมานั่งทำการบ้านตอน3 ทุ่มครึ่ง โห เยี่ยมไปเลย ใครเขาทำมั้งเนี่ย โห ต้องขอบคุณพี่จริงๆนะ ว้าย พอฉันยังไม่กลับใช่ไหม ใช่ ยังไม่กลับ ยังไม่ได้ยินโบ้ร้องเห่าเลย โอเค ยังรอดตัวไป ฉันต้องกลับไปล้างตัวใหม่หรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ไม่เป็นไร ล้างเท้าใหม่ก็พอ ฉันก็ปิดไฟเข้านอนละ เย้ มีงานส่งละ รีบเปลี่ยนชุดแล้วไปนอนดีกว่า ขี้เกียจอาบน้ำแล้วอะ หรืออาบดี ไม่อาบดีกว่า นอนละ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ชอบกันไหมเอ่ยถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะจุ๊บมั่ว เย้พรุ่งนี้มีงานส่งละ หลับฝันดีดีกว่า